เดี๋ยวซิมมึงกันนะ แซ่บบ่ แซ่บซ้ำอีบิวเฮ็ดบ่
บ่ยังไทยเช็ค
ฮะ
มันเอาบ่ยังไทยนี่แต่เช็ค
บ่ยังใส่มีแต่เข้ม
น้ำไทย
เอาแต่น้ำใส่
กินบ่ได้เลยจ้ะ
เอา ขึ้นแล้วบ่ ฮ้อนบ่
บ่แล้วมันเย็นล่ะ
เย็นละติเอาบ่แม่นหิวซื่อบ่น้อ
อ่ะ อ่านว่าฮ้อนตัว
เอา ป้อนข้าวแล้วไปซื้อของแมคโคร
กินไปบ่
ไปแล้ว ครับขอบคุณครับสวัสดีครับหนึ่งท่าน เอา ห่วยคืออื่นเร็ว ครับขอบคุณครับหาท่านครับ สวัสดีครับ ต้มโจ๊กใส่ตับไก่ให้ผู้เฒ่ากินครับ มันจะเป็นตะไคร่ปานนั้นตัวไข่กินข้าวแซ่บอยู่
ไข่บ่กินข้าวหลายมื้อ
ไข่บ่กินข้าวหลายมื้อแล้ว ซุมื้อบ่ไข่บ่กินข้าวปานนี้เนาะมันเป็นตะไคร่อยู่ดอก ซ้ำยากินข้าวแซ่บตอน
เขาบ่เอาข้าวมาให้กิน ที่อยู่เฮ็ดบ่กิน
อืม เอา
ไปแล้ว
ห่วยพ่อจังไหนท่านนี่เบิดพ่อเครื่องอยู่
พอ
หึ
แน่นท้อง
ห่วย จักหน่อยมันย่อยมันก็เซาแน่นดอก มันแน่นแต่ตอนมันอิ่มตอนนั้น
น้ำมา
มันสิถามหาน้ำไว้แท้บัดนี้ ยังอยู่เครื่องถ้วยเนี่ย
ป่วยมากจริงใช่หรอ
หึ
ป่วยมาเอามามาตั้งทุกตัวเองก็ได้
เอา สวยมาเอามาตั้งสดเอาเอง แม่นบ่คือสิเว้าใหญ่แท้
มึงว่าจะปวดจริงปะ
เมื่อวานก็กินเอาเอง
บอกมี
บ่มีกินเลยเมื่อวาน
หิวต้มบ่เป็น
นั่นก็อยู่บ่ต้มใส่หม้อคือกันนี่บ่เย็น เอาอีกมันเบิดถ้วยมันใกล้สิเบิดแล้วนี่เหลือเครื่องถ้วย
จับเออ
เซาซะก่อน
ไง
ห่วย วางได้แล้วเมียกินข้าว
ยามาไหม
กินข้าวรับจ้างกินยาซะก่อน อย่างขี้ลายมันเบิดซะก่อนอยู่ถ้วย จั่งสิเอายาให้กิน
บ่รู้
เอาอีกว่าน้ำ
สาม
เอา น้ำก็เบิดเมื่อคืน
น้ำก็เบิด
ยิบบ่เอาน้ำมาให้กิน
แม่ขอบ่กินข้าว
จะปวดเป้า
มีแต่ขวดเปล่า ห่วย
บ่กิน
น้ำอ่ะกินได้ไหมอยู่มีน้ำแต่
เอาอีกว่าน้ำ
พอค่อย
พอแล้ว เอายังบาดนี้
ยายังว่านี่
กินข้าวซะก่อนยังกินยาเอา มันเหลืออยู่เครื่องถ้วย
นี่ล่ะ
ห่วย ลงหลายเขาเฮ็ดเวียกเมียอันนี้กินข้าวเมียวันนี้แม่
ของนี่ก็ ท้องบ่ขึ้น เจ็บปอดอดแดด
ไปหาเว้าให้ซุมเฮ็ดเวียกได้ยินเด้ว่ากินข้าวเมียเขาเจ้าฮ้ายเด้
เอามาอีกซ้อนหนึ่ง
เอาอีกซ้อนหนึ่ง ห่วยมาสิเอาหลายแท้น้อบาดเอา
อ่า
เบิ่งสิเช็ดให้ เฮ็ดจั่งใดบัดหมู่นี้จั่งสิเบิด
อีวิวสิยากเลยอีวิว
สิเอาไปเสี่ยงไว้ไสอีบิวมันสิบ่มาลักกิน งาไม้ก็บ่มีหม้องเอาขึ้นค้างไว้
กินน้ำหมดตัว
Hello Good morning my friend สวัสดีครับ8ท่าน8คน ขอบคุณหลายๆครับ
เขามาขายเบิดตัว เอาก่อน
สวัสดีครับ my friend ครับ <laughs> สวัสดีแบบคนลาวเด้ กำลังป้อนข้าวผู้เฒ่าครับ สิให้กินข้าวรับจ้างกินยา กินข้าวบ่เบิดถ้วยสิบ่เอายาให้กิน คิดยากละบาด เอาจั่งใดต่อบาด ยอมแล้วแม่นบ่
เอากินสักกัน
เซากินซะก่อน
สวยมากมึงอยากให้ พื้นไม่อีก
มันคือสิลุกไล่ไก่ไล่กาได้เย็นกินข้าวซ้ำนี่
เอื้อนหาดีไหม
เอิ้นหาอีบิว โอ้ยเอิ้นจั่งใดมันนอนทันได้ตื่นอยู่
บ่แล้วย่ามกินผุนไหม
โอ้ยามหิว
เอาน้ำมาให้กินผุนเนี่ย
มันสิลักหนีอยู่มื้อนี้
มันเอาน้ำให้กินประจำแม่นไหมบ่มีมันเนาะที่ได้กินน้ำ
แม่นบ่ โอ้มันก็ได้เวียกอยู่ดอกว่าติ
เอิ้นบัดใดก็ก๊อกๆมาเอาน้ำมากินใส่ขวด
เอาบาดมันสิหนีเด้บาดมันไผสิกินนำไผบาด
ค่ะ ไปโรงพยาบาลเดียวค่ะ
ไปนำมัน <laughs> ตายแล้วมึงบาด
มีพอให้กินไปโรงพยาบาลเดียววัน ไปนอนเฮียนแม่นพุ่นเด้อ
มึงตายมึงบ่ได้เมียแต่มึงล่ะมึงบาด
จังสิได้กินข้าวเลย
เออ
นี่สิกินทีเดียวก็อยู่นี่
มึงตายบ่ เหียน้ำมันเลยโลด เดี๋ยวเก็บเสื้อผ้าใส่ถุงปุ๋ยให้ ยังสิมีผู้เอาน้ำ
แม่แม่แม่มันมาบ่
จักเมียมันสิมาหรือสิลักหนีเอาเองแหล้ว
ที่บ้านโทรหาแม่อยู่
มันคิดฮอดผู้บ่าวแรงล่ะ
แม่มาเอาบิว โอ้ยมึงเปียง
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ 16 ท่านครับ
มา เอาบิวแมวมาสิ
ป้อนข้าวผู้เฒ่าครับ
มาเอาบิวแน่มา
ผู้เฒ่ากินข้าวโซ่ บ่กินข้าวดอกกินโจ๊ก ใส่ตับไก่ครับ
ไอ้จักไอ้จักจัก
ตกลงไปน้ำมันเนาะ
ให้เสียปากให้ดีเด้อ
ครับ
เมียอยู่น้องอยู่แม่ก็สิได้กินน้ำแม่
ไปรับจ้างตัดอ้อยอยู่น้ำมัน
บ้านนี้อยู่นี่มันสิบ่ได้กินน้ำ มีหัวขวดน้ำมาให้กิน
ว่ามันต้มโจ๊กบ่แซ่บมันยังเอาน้ำสู่กินอยู่นี่
กวดน้ำมันออกมาประจำ
มันบ่เห็นห่อผงชูรสซื่อดอก มันเลยเค็ม
มันเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
มันหาผงชูรสบ่เห็น
เห็นบ่
แม่น
เอามาแม่นะ
ตกลงเอาน้ำหรือเอาข้าว
เอาน้ำนะ
เอาน้ำ
เอายา
เอายา
ทั้งยาทั้งน้ำตัวถาไปหลุนนะน้ำ
ห่วย
กับยา
จักแล้วกำลังต่อรองกันอยู่ดีว่าสิให้กินข้าวให้เบิดถ้วย
กินยาเนี่ย
เอาอาปาก เอาน้ำอีกบ่
บ่ เอายาไหม
เอายา ห่วย เดี๋ยวอย่าเฝ้า คัน กินข้าวดีคือจังกินยามันเศร้าตลอดดีอะ
พ่อนะ เส้นบัดอยากบัดอยาก
อันนี้กินยาแทนข้าวเนาะ
เตยว่าพ่อของเขา
หึ
จามไปมันนั่นกินยาลงไปเลย
มันต้องกินข้าวแทนยาได้ยินหลักการมัน จั่งสิเซา อันนี้มันกินยาแทนข้าวมันมาสิเซาง่าย
ไหนล่ะมันส้มกระต่าย
บ่แม่นอีบิวป้อนแซ่บกว่าบ่น้อมาบิวมาป้อนเลา เอาอีกบ่ข้าว
บ่
เฮ็ดจั่งใดก็บ่เอาแม่นบ่ ยอมแล้วฝากไว้ยามกลางเว็นบ่ เอาอ้าปากขึ้นกินยาซั่น
เต้นหาอยู่หรอก
เอิ้นก็บ่เห็นมันแหล้วมันสิลอยหนีอีกจักหน่อยนี่มันเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้ว บ่เห็นมันดอก
ไปมันอยู่
ขึ้นรถสองแถวไปนำมันเลยแม่นบ่ อ้าปากขึ้นอีกลำมัน2 เม็ดเลย โอ้ยมันใส่หลายน้ำมันส่งก็ได้เฮีย เอาอีกบ่
เอา
เหรอ
เอา
เบิดซะบ่ยา
ยัง
เบิดกะซับ
ว่าสิให้พักแล้ว
มา
ยามื้อนี้
มา
กินแต่ยาอันนี้ก็พอ ซุมนั้นพักไปก่อนกินแต่ยาแก้ไขนั่น
ยัง อยากกับน้อง อยากกับ
เจ้าอยู่ว่าน้ำผสม
เอา
เอาก็หันมา
อ่ะ
อืม
เออ
บ้านก่อนมันเถียงกันอยู่นี่
อืม
อืม
มาออกสมบ่มี
อืม
กินน้ำส้มมันโอ้เนี่ย
อืม
นี่หันไปเห็น ลูกบ้าลูกมาหันรถของแซวอยู่ไส ทักตั้งเสียพาให้กู กูสิเมีย ของเขา สิได้กินน้ำกินน้ำ ที่มันยากขึ้นนี่
เอาอีกว่าวัน
เอาอย่าง
น้ำผสม
ไปเสียน้ำบอกส่งกินน้ำบ่แม่นหวังหั่น
กินอีกแล้วพ่อไป
พ่อเนี่ย
พอแล้ว พอแล้ว
มาได้ดอกแหนทอก
กินหลายมันเนียนท้อง
กินน้ำผสมมัน ท้องเย็นหูคอคือ
อืม
อัน คอมันแห้ง น้ำผสมมันเย็นจ่อยๆร้อนนี่
อืม
พออยู่มันเย็นเป็นน้ำยา
อืม
อันนี้ มันก็คอแห้งหนักหนักหนัก
เขาก็กินนะยาก็กินแล้วบัดนอนนี่บัด
เนี่ยนอนเสียแล้วครับ
นอนนี่แล้ว นอนนี่แล้วแต่ว่าอย่าเผลอเด้อีบิวมันสิลักหนี บ่ทันขึ้นรถสองแถวนำมันเด้
มันเอิ้น บอกมันไปตัว
บอกมันก็บ่มีนำเด้ถ้าฟังเสียงตีนมึงมันย่างตับๆย่างลุกย่างนำก้นมันโลด
ไอ้ที่จะได้หรอครับ พลิกให้ได้
พลิกไปจั่งใดอีกบัด
พลิกไปข้างมันละ โอ้ยสักไอ้พลิกบ่ได้นี่หว่า เป็นตายล่ะ เออ
เงี่ยงหูฟังเสียงมันย่างตั่ว
ยังไม่ได้เอิ้นเราอยู่
เบิ่งทรงมันสิบ่เอิ้นแหล้วยังว่าคนลักหนีเนาะ
เออ
คนลักหนีไสสิมาเอิ้นเอากันซั้นน่ะเขามาสิเอิ้นว่าลักหนีเนาะ
เออ
มันไห้ไปหลายรอบมันอยากเมีย
เออ อ่า นี่ละ สมุดกระตำละเขาใส่เมียกับแม่
เขาให้ไปนำก็ไปแล้วว่าติแล้วแต่บุญแต่กรรมติ
เจ้าของย่างไว้เนาะ เขาบอกไปเนาะเขาไม่ได้ไปแล้ว
รถสองแถวมาเลียนพวดขึ้นรถสองแถวเลยรถตัวขึ้นก่อนมันตัว
โอ้ยว่าจัน บ่ได้เด้ เอาที่ประทาน ผูกเน่าไม่เดียง
เน่าใส่มันเศร้าล่ะ มันเศร้าเหรอเดียน แต่คนกินข้าวหน่อยซื่อๆเดียน
โอ้ยลูกบ่ได้เมื่อยเฮ็ดไรเนาะ
ร้อนหรือหนาวเย็น
โอ้ยว่ามันจักเป็นจังไดจักมันเป็นแต่อยู่
บ่เป็นตาอยู่
กินข้าวกับคนเมื่อย
กินข้าวแล้วเมื่อย
ปวดนักปวดโต
ปวดไสเนี่ย
ปวดขาสั่นแล้ว
ปวดสันหลัง
ขาแข็ง
ปวดตำขาน้ำแข็ง หม้องอื่นบ่ปวด ปวดซ้ำนี่แล้วก็ติ
ปวดหัวนั่นล่ะ
หัวก็ปวด
โอ้ขาให้แน่หนาว
ปวดจั่งใดยังบ่ลืมหนาวอยู่
จัก หนาวสั่นบกอยู่
ครับสวัสดีครับหาท่านครับ ตกลงสิไปนำมันอยู่บ่หั้น
อืม
สิบอกคนขับรถสองแถวไว้ มันขึ้นรถคันใดให้เขาอุ้มขึ้นเลย
อืม
มึงบ่รอดแท้มึงเดี๋ยวแม่ใหญ่แม่นำแท้มึง
ได้กินน้ำมันแล้ว
เดี๋ยวพอได้อาศัยกินน้ำติ
เอ๊ะ สิเอิ้นหาไผอะสัก ถ้าจอดมันไม่แน่นะ
ว่ามันบ่มีประโยชน์มันก็มีประโยชน์อยู่ตั่ว
ได้ย้อนมันอยู่
ได้ย้อนอยู่ติ ใครก็ด้นฟืนอยู่เดะเนาะ
ถือขวดน้ำเขาก็ไม่กินแล้ว
เออ
มันขึ้นก็ไม่กินนี่
ว่าอิหยังให้มันน่ะมันคือสิลักหนีบัด
ไผว่า
บ่ได้ว่าให้มันติ
ยายบ่ ยายว่าหยังให้คน
แสดงว่าบ่ได้ว่าให้มันมันคิดฮอดผู้บ่าวซื่อ
ยายบ่ว่าหยังให้ผู้ใดเลย
ๆบ่
มันใส่เอาน้ำมาให้กินก่อน กับเอาข้าวให้กินไหม
ส่ำนี้ล่ะที่ใช้มัน
เฮ็ดข้าวให้กิน กับน้ำไหม
อืม
ขวดน้ำไม่กินได้ กับมันแค่เขากินเนี่ย
มันหนีแล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดสิได้อยู่ได้กิน
เดี๋ยวไปน้ำมันก็
ไปนำกันแล้วว่าติ
ไปน้ำกันร้อนๆ
ไปนำกันโลด
ไปอยู่เฮียนแม่พุ่นน่ะ
เขาสิอยู่นำบ่ล่ะ
อยู่โซนมือมันอยู่เฮียนเขาสองหลัง
เรือนเขาสองหลัง สองหลังเป็นหยังเขาบ่ให้อยู่นำเนาะ
เขาอายุอยู่เขาอยู่ไปนอกนอก เคยนอกข้างเขากล้วยไหม
อืม โอ้ไปอยู่นำคอกควาย
เออ
หยังคือบ่อยู่ในเรือนนำเขาสิไปอยู่นำคอกควาย สิไปเลี้ยงควายให้เขาซั่นบ่
ว่าแล้ว มันกี่สุกเฮียนเขา
มันสิรกเรือนเขา
แต่ไปอยู่อัน
ลอกกอไผ่น่ะ
นี่รอไปมั่ว
เออ สิบ่ไปลักกินหน่อไม้เขาบ่
โอ้ยไปเฮ็ดกินไว้หรอกจ้ะ บ่เห็นหง
เฮ็ดกินบ่ได้ดอกติ
ไปซักก็บ่ได้
เสียมสับจุกโลดแหล้วเนาะ
ลูกไปจะมาต้มใส่หลังไฟใส่
อยู่เลาะกอไผ่นั่นหม้องนึ่งข้าวเขาอยู่หั้น
โอ้ยบ่เห็น เขาสิต้มให้กินดอกจ้ะ
เรานึ่งข้าวสุกก็ลอยเอาหม้อเอาหน่อไม้ป้อนลงหม้อนึ่งต้มต่อเลยโลดตั่ว
เขาสิต้มให้กินดอก
ต้มให้กินอยู่นั่นแหล้วสำคัญเขาบ่เอาเมียนำนี่แหล้ว
โทษแม่นมาเอาเนี่ย บาไข่ ลูกบ่ได้บ่ ยินว่าซั่น
ลุกแล่นขึ้นรถสองแถวนำเขาโลดมาสิได้เมียนำเขา
ลูกบ่ได้มาเอาแน่
ว่าจั่งซี้ล่ะติ
ไข่เนี่ย ไข่หลายมื้อแล้ว เดินลงไปพุ่นน่ะเฮ้ยลง
ว่าสิไปอยู่เลี้ยงควายให้เขาเว้ย สิบ่ม่วนปานหยังบุผู้ไปหาเล่นมีผู้ไปเลี้ยงควายให้ ตกลงอิ่มแล้วเนาะ ไปขายของต่อเดะบัดนี้
เขาบ่ขายหมด
หึ
เขาบ่ขายหมดสิจ้างกูไปก่อน
ก็สิขายอยู่ตั่ว พุ่นปลานิลอยู่ในตู้เย็นก็ตัวบักใหญ่
คือบ่เฮ็ดกิน
หึ
คือบ่เฮ็ดกิน
เฮ็ดอยู่
อันนี้ตัวใหญ่คือบ่เฮ็ดกิน
ไปซื้อของในบ้าน ฟังเสียงอีบิวสิลักหนีเนี่ยล่ะ ได้ยินเสียงขอบแขกก็ลุกนำมันโลด แม่ใหญ่มันสิมาลักเอามันเมียมื้อนี้ล่ะ เงี่ยงหูฟังเสียงตีนมัน เสียงเกิบดังตับตับลุกไปนำเขาโลด เสื้อผ้าแต่งไว้แล้วเด้ สิเมียนำมันหรือสิอยู่นี่หั้น
หยังวะ
เมียนำมัน สิบอกคนขับรถสองแถวไว้ ตายแล้วมึงได้แม่ใหญ่เมียนำงั้น